มื้อนี้ขอเว้าเป็นภาษาอีสานเด้อค่ะ เพราะว่าเฮ็ดอาหารอีสานเนาะ อันนี้เราสิเฮ็ดเห็ด เห็ดไคค่ะพี่น้อง นี่จ้ะเห็ดไค ไปเก็บมาในดงหน้านี้เห็ดไคกำลังออก เห็ดระโงกเริ่มวายไปแหน่ละเด้อจ้ะ ที่เหลือก็เริ่มมีเห็ดไค เห็ดนางดิน เห็ดนาอ่อน เห็ดนาแลนะคะ เห็ดดำหรือว่าเห็ดถ่านนี่ก็กำลังออกเนาะจ้ะ มื้อนี้เราสิ <laughs> คือกินแกงเห็ดหลายจนว่ากินซุมื้อจนว่าอันนี้ละเด้อจ้ะ เริ่มเบื่อเห็ดแล้วก็สิทำการถนอมอาหารไว้ถ้ากินโดนๆเนาะจ้ะ เทน้ำใส่จักถ้วยหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าน้ำอยู่ในเห็ดนี่มันก็หลายอยู่แล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวน้ำในเห็ดนี่ก็สิออก เราสิต้มเห็ดหรือว่าอ๋อเห็ดไว้เนาะค่ะ เราสิอ๋อไว้เพื่อว่าสิเอาไว้ท่าแกงยามที่มันหมดหน้าเห็ดแล้วเด้อค่ะ อ๋อไว้จั่งซี้ ต้มไว้จั่งซี้ แล้วก็เอาใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ เก็บไว้ได้โดนคือกันเนาะ นี่จ้ะ ต้มซื่อซื่อบ่ต้องใส่เกลือบ่ต้องใส่อิหยังบ่ต้องใส่อิหยังทั้งสิ้นค่ะ ต้ม ต้มใส่น้ำ ต้มเห็ดใส่น้ำซื่อซื่อ เดี๋ยวเรามาเบิ่งขั้นตอนต่อไปหลังจากที่เราต้มเสร็จแล้วเนาะจ้ะ ปิดฝาไว้ให้มันหมเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ต้มมาได้ประมาณสิบนาทีเนาะค่ะ หม้อเราเดือดขึ้นมาแล้ว นี่จ้ะ เห็นบ่ ขนาดเราใส่น้ำหม้ออันถ้วยเดียวน้อยน้อยหนึ่งเด้อจ้ะ น้ำอยู่ในเห็ดมันหลายอยู่แล้ว มันก็สิพุขึ้นมาแบบนี้จ้ะ นี่ยังถือว่าน้ำหลายอยู่เดะนี่ น้ำในเห็ดมันออกหลายจ้ะ เพราะว่าตอนเราล้างมันเขาก็ดูดน้ำเข้าไปเนาะ เห็ดนำเส้นมันนำอิหยังมันจั่งซี้จ้ะ เดี๋ยวปิดไว้ซะก่อนพักหนึ่งเนาะค่ะ ต้มไปอีกสักประมาณสิบห้าถึงยี่สิบนาทีเนาะจ้ะเนาะ ต้มมาประมาณครึ่งชั่วโมงเด้อค่ะ รวมตั้งแต่ติดเตาแล้ว ก็เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราขอปิดไฟก่อนนะคะ เบิ่งดอกเห็ดสุกหมดแล้วค่ะ น้ำก็ข้นเด้พี่น้อง ข้นมากเลยค่ะ ถ้าเป็นเห็ดระโงกนี่น้ำแบบสิเหนียวตุ้ยตุ้ยเลยเด้อค่ะ อันนี้เป็นแค่เห็ด เห็ดไค เห็ดไคป่าซื่อๆเนาะ บ่แม่นเห็ดไคโพน นี่ค่ะ จงไว้ม่วนเห็ดไคดอก นี่เห็ด นี่ค่ะ อันนี้สิเป็นเห็ดไคป่าเนาะ ภาษาไทยเพิ่นก็สิเอิ้นว่าเห็ดตะไคเนาะ บ้านเราก็สิเอิ้นเห็ดไค เห็ดไคป่าก็สิออกดอกเขียวๆแบบนี้ล่ะจ้ะ หน้าก็สิเขียวๆผสมเหลืองๆเขียวพาสเทลพาสเทลเนาะแหน่เนาะเพิ่นเอิ้น ถ้าเห็ดไคโพนนี่ดอกก็สิเป็นสีขาวเลยเนาะจ้ะ โอเค อันนี้เดี๋ยวสิเอาไว้ป่นใส่ปลาทูมื้อแลงมาเบิ่งกันเนาะจ้ะเนาะ เราต้มเสร็จแล้วแม่นบ่จ้ะ หรือว่ามันเย็นแล้ว เราก็มาตักใส่ทัปเปอร์แวร์นะคะ แล้วบาดนี้เราก็ไปใส่ช่องฟรีซไว้ ไว้ท่าแกงกินได้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ วิธีเก็บถนอมรักษาเห็ดง่ายๆเนาะค่ะ บางคนเพิ่นอาจสินึ่ง แต่ว่านึ่งอะ เวลาเอามาแกงกินเห็ดมันบ่หวานเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าน้ำ น้ำมันออกหมด อันนี้เรา ตอนเราต้มเนี่ยค่ะ ส่ำอ๋อเอา แม่ยายเลา แม่ยายเพิ่นพาเอิ้นอ๋อ เพิ่นบ่พาเอิ้นต้มเนาะ ใส่น้ำน้อยน้อยค่ะ เพราะว่าเห็ด เห็ดเราล้างนี่ ตอนเราล้างเห็ดนี่ เห็ดมัน มันดูดน้ำไว้อยู่แล้วค่ะ น้ำหลายพร้อมอยู่ในเห็ดนะ มันดูดเข้าไปตามเส้นมันเนาะ ตามดอกเห็ด นี่ค่ะ จั่งซี้ล่ะ เราก็ไปใส่ตู้เย็นไว้เลย บัดหา บัดเรา บัดเราสิเอามาแกง แล้วแต่ว่าเรามักน้ำหลายน้ำน้อย ถ้าเรามักน้ำน้อยเราก็บ่ต้องเติมน้ำอีก ถ้าเรามักน้ำหลายก็เติมน้ำอีกก็ได้จ้ะ นี่ล่ะ แล้วแต่เลยค่ะ นี่ เดี๋ยวสิเอาไปเข้าฟรีซไว้เนาะจ้ะ เก็บกินได้โดนโดนเนาะ ก็ไปใส่ช่องฟรีซปิดฝาเลยจ้ะ ใส่ช่องแช่แข็งไว้เนาะจ้ะ ถ้ากินเก็บ เก็บได้โดนเด้อจ้ะ บางคนเขาเจ้าก็อาจสิใส่ถุง แบบว่าใส่ถุงเป็นอันนี้ไว้ค่ะ สิแกงกินแต่ละเทื่อก็ออกมาถุงหนึ่งสองถุงแล้วแต่ว่าแกงน้อยแกงใหญ่เนาะ แต่ว่าอันนี้เราเฮ็ดกะว่าสิเฮ็ดแกงใหญ่ แต่ แต่อันนี้ก็สิเก็บไว้บ่โดนดอกจ้า ประมาณสักอาทิตย์หน้าหรือว่าจั่งใดเห็ดมันเริ่มหมด เราก็สิเอาเห็ดพวกนี้ออกมาแกง แต่ถ้าเก็บไว้อายุโดนโดนนานนานก็เอาใส่ถุงซิปเด้อค่ะ ถ้ามีถุงซิปก็ใส่ถุงซิป หรือว่าถ้าบ่มีถุงซิปก็ใส่ถุงกับข้าวบ้านเรานี่ล่ะค่ะ มัดหนังยางแล้วก็โยนใส่ช่องฟรีซไปเลย เดี๋ยวมื้อนี้ไปก่อนเด้อจ้า อันนี้ไปเก็บก่อน ไว้พ้อใหม่กันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวมื้อใดแกงเห็ดอันนี้สิลงคลิปให้เบิ่งอีกเด้อจ้าเด้อ